คำยืนยันเพื่อความอุดมสมบูรณ์ ความรัก การคุ้มครอง และความเจริญรุ่งเรือง พฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม พระจันทร์เต็มดวงราศีธนู พลังงานใหม่ พรใหม่ เปิดรับปาฏิหาริย์ ขอให้ทุกสรรพสิ่งได้รับ พรแห่งความรัก ความอุดมสมบูรณ์และความเจริญรุ่งเรือง ขอให้เราทุกคนค้นพบพลังที่แท้จริงในตนเอง ขอให้เราเยียวยาตัวเองและโลกใบนี้ ขอให้เราทุกคนมีความสุขและเป็นอิสระ ฉันเปิดรับพลังงานใหม่เข้ามาในชีวิต ฉันปลดปล่อยอดีตที่ขุ่นข้องหมองใจ ฉันพร้อมสำหรับการเปลี่ยนแปลงบทเรียนและการผจญภัยครั้งใหม่ ฉันเปิดรับโอกาสที่จะเติบโตทั้งกายใจและจิตวิญญาณ เติมเต็มแสงสว่างให้ตนเอง เรียกพลังกลับคืน ปลดปล่อยพลังงานเก่าและสร้างเกราะป้องกันพลังงาน ควรเป็นกิจวัตรประจำวันเหมือนการอาบน้ำแต่งตัว ทุกสิ่งที่คุณต้องการรู้อยู่ภายในตัวคุณแล้ว เมื่อคุณปล่อยวางอดีต จักรวาลจะนำสิ่งใหม่มาแทนที่ พลังงานที่ว่างเปล่าจะถูกเติมเต็ม คุณมีอำนาจในการเลือกพลังงานใหม่ เมื่อถึงเวลาของสิ่งใหม่ คุณจะรู้สึกได้ คุณอยากจะปลดปล่อยพันธนาการเดิมๆ เพื่อก้าวไปข้างหน้า เพื่อสร้างสรรค์สิ่งใหม่ คุณจะรู้ เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงรอบตัวคุณ คุณจะปล่อยวางสิ่งเก่า เพราะคุณกำลังเตรียมทางสำหรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่า จงเชื่อมั่นในเส้นทางนี้ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่ดี มีความสุข และเป็นอิสระ ฉันคือ ปลอดภัยและได้รับการปกป้อง ได้รับการชี้นำและความรัก อุดมสมบูรณ์ และสร้างสรรค์ เข้มแข็งและยืดหยุ่น ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและญาณอย่างรู้ของตัวเอง ฉันรู้ว่าฉันมีทุกสิ่งที่ต้องการในตอนนี้ และจักรวาลคอยหนุนหลังฉัน ถ้าเราต้องการให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เราต้องปล่อยวางสิ่งต่างๆออกไปจากตัวเรา ไม่ว่าภายนอกจะมืดมนแค่ไหน เราก็จะสามารถจุดประกายแสงสว่างในตัวเอง และปลุกศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในทุกสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาถึง ทุกสิ่งในชีวิตของคุณจะเริ่มก้าวหน้า คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงจากความซบเซาเป็นความคล่องแคล่ว จากความขาดแคลน เป็นความอุดมสมบูรณ์ จากความสับสน เป็นความชัดเจน จากความทุกข์ เป็นความสุขสงบ ความเข้มแข็งภายในจนไม่มีสิ่งใดภายนอกมาทำลายความสงบสุขในใจคุณได้ คำท่องยามเช้า ฉันเปิดรับความมั่นคงทางการเงิน อารมณ์จิตวิญญาณและร่างกาย ฉันเปิดรับความรัก ความสำเร็จ ความสุข ความสงบภายใน ความเบิกบานใจและความชัดเจน ฉันคือแสงสว่างแห่งรักที่งดงาม ฉันรู้สึกขอบคุณทุกสิ่งและทุกคนในชีวิต ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติและความศักดิ์สิทธิ์ ฉันมีจิตใจที่สงบและแจ่มใส ฉันสูดรักเข้าไปและปล่อยวางความเห็นแก่ตัว จิตวิญญาณของฉันสงบสุข ฉันพอเพียง ฉันมีสติ ฉันคือตัวฉัน ผู้สร้างและผู้ลิขิต ฉันคือ คุณคือ เราคือ ความเป็นหนึ่งเดียวกัน จิตสำนึกสากล ไมฮาร์แกน แปลโดยจิตวันเนส